ไม่ได้เจอกันนานนมนะ อุ๊บ
นานมากเลยใช่ไหม
นมนานนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เจอกันนมนานทำอะไรกินล่ะ
โอ้ยหลายอย่างหลายอย่าง
โอ้นี่
เดี๋ยวสิ นี่
คือโอ้น่ากิน
อันนี้ก้อยหอย ใส่รู้จักแม่เป้งไหม
ก้อยหอยเหรอ
กับไข่มดแดง
ไปเอาไอ้นี่มาจากไหนอ่ะอันนี้
อันนี้แมงสดิ้ง แล้วก็จะตำส้มตำ
แมงสดิ้งโอ้
นี่มาดูส้มตำ
แสบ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 
จะใส่สตอไหม
ฮะ ใส่สิใส่ <laughs> ฮะ
ใส่ไหม ถ้าใส่สตอนี่วิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว
นี่ใส่สตอวิ่งเข้าห้องน้ำวันนี้มากินข้าวบ้านแมว USA อีกตามเคย <laughs> ขอจับถ่ายคลิปเลยนะวันนี้จะโขลกส้มตำ น่ากินเรากินกันสองคนนะวันนี้
กินกันสองคน
<laughs> เดี๋ยวเราจะโขลกส้มตำใส่หมดเลยเหรอมะละกอ
ใส่หมดที่
หมดเนาะ
หนูกินเยอะนะ
โอเคโอเคโอเคใส่หมด
ข้าวเหนียว
มาทีไรก็ได้อิ่มท้องทุกทีนะคะบ้านนี้
บ้านนี้ชอบทำกับข้าวนู่นค่ะนู่น
บ้านนี้ชอบทำกับข้าวนั่นแหละพี่
นู่น
ไม่ค่อยจะทำกับข้าวเท่าไหร่ ส้มตำสูตรอีสาน
หน้าตาจืดๆนะแต่รสชาติได้อยู่เนาะ
แต่รสชาติได้รสชาติได้ ท่าทางจะอร่อย
เอาปลาร้าอีกไหม
พี่ว่าน่าจะได้แล้วนะ โอเคอยู่นะปลาร้า ชิมไหม
ชิมก่อน
ยังไม่ได้ชิมเลยน้ำลายไหลแล้วนะ ได้ไหม ขาดอะไร
ปลานิดหนึ่งมันเปรี้ยว
ใส่ใส่มาสิน้ำปลา
โอ้มันจะเค็ม
น้ำปลาหน่อยไหม
มันจะเค็มมันเค็มแล้วอ่ะชิมดูสิ
เหรอ
มันเปรี้ยวแต่มันเค็มแล้ว พอไหมเอาอะไรอีกไหม
พี่ว่ามันเค็มได้ที่นะ
เออแต่มันเปรี้ยว มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเราเอาน้ำตัดหน่อยหนึ่งไหม
มัน เอาน้ำตาลเหรอหรือว่า
น้ำปลา
เอาน้ำปลาให้เดี๋ยวไป
น้ำปลาน้ำตาลอ่ะ
เอาน้ำปลาหรือน้ำตาล
น้ำปลากับน้ำตาลอ่ะต้องตัดหน่อยนึง แล้วก็น้ำตาล แซ่บแซ่บ
โอ้ยเอานั่นใส่ไหมสตอ
ใส่สิ
ใส่เลย จะได้ ตัดความเปรี้ยวเค็ม
ใช่ใช่ใช่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย วันนั้นหนูกินน่ะไม่ถึงชั่วโมง
ส้มตำใส่สตอ
ออกทั้ง
พี่ไม่เคยกินนะเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
แต่ท้องเสียแน่
แต่สตอนี่ถ้ากินนี่
โอ้ยเหม็นไป3 วันเลย
ใช่
การันตีเลยว่าเหม็นไป3 วัน นี่
<laughs> อ้าวได้ละได้ละ
อันนี้คั่วไก่บ้านนะคั่วไก่นี่นี่นี่
อือฮึอือฮึอืมน่ากิน
คั่วไก่
ไม่ต้องชิมละอันนี้ได้ละ
ข้าวเหนียว
โอ้โห นี่ส้มตำใส่สตอ
หน้าตาจืดจืด
หน้าตาจืดๆแต่รสชาติได้รสชาติได้รสชาติได้
แต่อร่อย
อร่อยอยู่กินเบาๆกินเบาๆอากาศหนาวๆนี่ขนา
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ดกินเบาๆนะ <laughs> ล่อสตอลงไปเป็นถุงนะคะ นี่ได้ละ น่ากินบอ
พริกเราเผ็ดนะคะพริกเราเผ็ด
อือฮึน่ากิน
มันจะจืด
โอเค
นี่ แมงสดิ้ง
อันนี้ลาบเป็ด
อาหาร ไม่ใช่คั่วไก่บ้าน
คั่วไก่คั่วไก่บ้าน น่ากินอยู่เนี่ยกิน
อร่อยแน่นอน
ใช่ ไป มาพอดีได้ที่
ข้าวเหนียว
เราจะมานั่งล้อมวงกันข้างนอกสองคนนะคะวันนี้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่กลัวเขาไม่รู้
ฮะกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นกระติบข้าวของแมว
ไม่ใช่มันไปวัดบ่อยไงก็เลยใส่ชื่อไว้
อือฮึอือฮึ อ่ะไปกินเลย เนี่ยเรามาตั้งกล้องกันอยู่ตรงนี้เนาะ บรรยากาศเห็นไหมทุกคนอันนี้จะเป็น ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะกองเต็มนะเห็นไหมต้นไม้ จากเขียวๆ เหลือแต่กิ่งก้านอย่างนี้นะคะ มานั่งกินบรรยากาศ
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าว
<laughs> อาหารแซ่บ
อาหารอีสานเด้อ
ๆอาหารอีสาน กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คป่าเห็ดกันนะ
กินให้แซ่บไปเลยกิน
อือฮึ
ให้วิ่งเข้าป่าไม่ทันเลย
<laughs> กินเอาแรงกินเอาแรง อ้าวเหมือนจะเห็นนกบินว่อนอยู่แถวนี้
ใบไม้
เอาเหรอ ส้มตำนะคะ
อะไร
วันนี้ไม่ได้นั่งตัดขาเห็ดนะ นั่งกินข้าว
เมื่อเช้านี้ น่าจะ30 องศาหรือต่ำกว่า30หรือเปล่าเพราะว่าน้ำแข็งมัน
ใช่
เยอะกว่าเมื่อวาน
มันฟรอสมันฟรอสที่บ้านพี่ก็ฟรอส
นี้ต่ำสุด30 องศา
ใช่
ฟาเรนไฮต์
บ้านแมวน่าจะหนาวกว่าบ้านพี่นะ
หนาวกว่าประมาณ2 องศา
ข้าวเหนียวนี่ทุกคน เนี่ยข้าวเหนียวแซ่บๆ ส้มตำ ก้อนเดียวนี้พี่ก็อิ่มแล้วนะ
ไมโครเวฟนึ่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อันนี้เป็นจิ้งหรีดน้อยเนาะเขาก็ไปเอามาได้ยังไงเนาะไม่เข้าใจ
เขาเลี้ยง
เนาะ อันนี้แมวสั่งมาจากไหน
สั่งมาจาก อยู่ไหนเวอร์จิเนียหรือเวอร์จิเนีย นี่ดูนี่
เป็นตอน ปลาร้าเป็นตอน อร่อย พี่กินข้าวไม่ค่อยอร่อยช่วงทำงานเพราะว่า เบื่ออาหารมาก
ต้องมากินกับแมว USA ใช่ไหมถึงจะอร่อย
ใช่
มาแล้วเจริญอาหารนะ
มาแล้วเจริญอาหารเลย เห็นไหมล่ะ ส้มตำ
กว่า2 วันแล้ว
มันดูเงียบเงียบเหงาเหงาลงเนาะพอใบไม้ร่วงเนาะ ไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนนะเราเหนื่อยกันมากเลยนะวิ่งเข้าวิ่งออกป่ากันนะ
เมื่อวานนี้เพิ่งดูซีรีส์จบ ซีรีส์ค้างตึงไว้ตั้งนาน
ซีรีส์จีน
ซีรีส์จีน คนติดซีรีส์ พอทำ YouTube แล้วไม่ได้ดูซีรีส์
โหเหนื่อยมาก พี่ว่า ช่วงหน้าร้อนนี่เราแบบ ลุยป่ามันสุดฤทธิ์อะ จนเหนื่อยสะสมอะพี่อะ ร่างกายมันล้าไปหมด แต่กว่าจะเนาะกว่าจะผ่าน นี่มากินฉลองนะวันนี้มากินฉลองนะคะ
เราผ่านแล้วด้วยกัน
เราผ่านแล้วนะคะผ่านกฎกันแล้วเนาะ แล้วก็ได้พินมาแล้ว
เราผ่านนานแล้วแหละ3 เดือนแล้วเนาะ
รอจะฉลองเมื่อไหร่ก็ไม่มีเวลาไง วันนี้เลยได้เลิกมาฉลองพินกันหน่อยเนาะ แต่ได้กี่ดอลลาร์ตอนนี้ยังไม่บอกนะคะทุกคน
ไม่บอกไม่บอก
ขอเก็บเงียบไว้ก่อนนะคะ
จะไหวไหมล่ะแต่ทำความสะอาดคอกหมาจะไหวไหม ฮะ
ไหวเราก็ต้องไปไอ้นี่มาก่อนไง ไปป่าเห็ดมาก่อนไง เสร็จแล้วก็จะมา คลีนคอกม้านี่คือคลีนเสร็จพี่ก็เข้าบ้านอาบน้ำเลยอ่ะ ลืมเอาชุดมาไง ลืมชุดแต่พี่มีชุดแบบเซ็กซี่อยู่ที่รถนะ
จะเอาชุดเซ็กซี่
เป็นชุดแบบเซ็กซี่พี่เอาติดรถไว้ไงเผื่อเลิกงานแล้วเพื่อนโทรชวนเที่ยวไงพี่ก็จะเปลี่ยนเลยไง ต่อจะกินต่อ
อันนั้นน้ำหนูใช่ไหม
ใช่อันนี้ของแมวอย่าสลับกันนะคะ โควิดก็ไปหมดละตอนนี้นะ ไปกินต่อ กินไปก็เมาส์มอยไปนะคะ จะเมาส์มอยเรื่องอะไรล่ะ
<laughs> เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เรื่องเก็บเห็ดเนาะเออใช่ใช่ใช่
เออทำ ยูทูบเบอร์เก็บเห็ด
ยูทูบเบอร์เก็บเห็ด จะบอกว่าจะเมาส์มอยบอกว่า
อืม
ไม่ได้เมาส์มอยก็คือจะบอกว่าที่ผ่านกฎเนี่ย มันก็เนื่องมาจากคลิปเก็บเห็ดเนาะ
อืม
ก็วันนี้ก็จะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เลยเนาะ เพราะว่าเราลุยกันเก็บเห็ดเยอะมากแล้วก็ผ่านกฎกันช่วงที่เราเก็บเห็ด แต่ ก็มีดราม่าเข้ามาบ้างเป็นบางครั้ง <laughs> เอาของแมวก่อนของแมวเจอดราม่าอะไรไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ
<laughs>
มัวแต่อ้างเห็ด
มัวแต่อ้างฮะมัวแต่อ้างเห็ด
อืม เก็บเห็ดแล้วอ้างนี่จะเก็บอย่างนี้แล้วก็อ้าง โอ้ยที่ยังอยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบว่าเอ้ยเห็ดมันสวยนะแต่ว่าแบบว่า
ใช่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 เพราะว่าของพี่ก็เจอดราม่าว่า
เก็บช้าใช่ไหมล่ะ
เก็บช้า
อืม
<laughs> ที่เก็บช้าเนี่ยคือเข้าใจอารมณ์ประมาณนี้ไหมว่าเวลาคนเราไปเก็บเห็ดคนที่ไปเก็บเห็ดด้วยกันจะเข้าใจความรู้สึกกันนะ
อืม
คือเวลาเราไปเก็บเห็ดอะเวลาเราเจอเห็ดน่ะ มันจะขอชื่นชมก่อนไงขอชื่นชมความงามแล้วก็ความสวยงามความอลังของเห็ดก่อนจริงๆเห็ดเราก็ไม่เยอะนะไม่ค่อยเยอะเลยนะ
ไม่เยอะ
สู้ประเทศอื่นไม่ได้นะคะประเทศอื่นเห็ดเขาเยอะมากแต่ของเราปีนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
อืม
แต่ว่า
ของใครได้เยอะของมาดามซูบ้านนาสวีเดน
มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ
เก็บได้ทั้งปีเลย
เยอะมากเก็บได้ทั้งปีเก็บยังไม่หมดนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเก็บอีกนะคะ <laughs> อิจฉามากๆเลยนะขอบอก <laughs> แล้วก็แต่ของเราอ่ะมันจะมีเห็ดนางลมจะเยอะแค่นั้นเองปีนี้เนาะ
<laughs> ใช่ แต่เรามีคนเก็บเยอะ
ใช่
เห็ดนางรมอะป่าเดียว
ป่าเดียวคนเก็บเยอะแต่ว่าป่ามันก็ใหญ่อยู่แหละ
คนเก็บเยอะมาก อืม
ก็แชร์เก็บกันไปอะเนาะไม่ว่ากันใครไปก่อนก็ได้ก่อนก็เก็บไปอะนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีฝรั่งที่เขานิยมเก็บเห็ดกันก็เยอะนะ เนาะ
อืม
ฝรั่งที่เขาชอบกิน พวกเวจิเทเรียนพวกอะไรนี่เขาก็ชอบเก็บเห็ดกัน เยอะอยู่ มีดราม่าอะไรอีกอะ
<laughs>
ตอนนั้นมีอีกคลิปหนึ่งที่เจอดราม่าที่ไปเก็บกอที่มันอยู่ข้าง ที่ขับรถไปตรงข้างๆถนนน่ะ ขอนเห็ดใหญ่ๆนั่นน่ะ
อืม
จำได้ไหมของพี่อะ ที่เขามาบอกว่าปัญญาอ่อนน่ะ <laughs> เขาเอารถเข้าไปจอดแล้วก็เข้าไปเก็บเลยอะไรอยู่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยเนาะ
อ๋อจำได้แล้ว <laughs> จำได้แล้ว เขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ ใช่จำได้แล้วถ้าทำแบบนี้ ถ้าอะไรจะเขาจะไม่ดูแล้ว
ถ้าทำแบบนี้จะไม่ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยก็ขออภัยด้วยเนาะขอนเห็ดมันอยู่ข้างทางจะไม่ให้เราเก็บได้ไงเนาะ
อืม
ไม่เก็บก็เสียดายนะเนาะ
อืม
แล้วเห็ดมันก็เยอะด้วยอ่ะขอนนั้นอ่ะ
ของหนูมีที่ ไปทำ YouTube ครั้งแรกไปเก็บเห็ดปกติเราไม่ได้เก็บเยอะไงแต่เห็ดมันเยอะมันเก็บมาไม่หมด
อ๋อพี่เห็น
อืม
คอมเมนต์ของแมว
ใช่
ว่าทำไมไม่เก็บสักที
<laughs> แล้วก็
<laughs> มัวแต่ลีลาโอ้ my
<laughs> ก็เห็ดมันสวยอะเนาะ
ใช่ใช่
เห็ดมันสวย
ก็ว่ากันไปเนาะ ถ้าไม่ถูกใจใครก็
ขออภัยด้วย
ขออภัยด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็เราก็ ดูกันไปเพลินๆเนาะเพื่อความสนุกสนานเป็นความรู้แล้วก็ ดูผ่อนคลายคลายเครียดไปแล้วกันนะคะคลิปเก็บเห็ด อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะคะถ้าไม่ถูกใจก็ถูกใจคนใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างอะเนาะก็เป็นเรื่องปกติอะนะ แต่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละ
แต่ก็รักท่านผู้ชมเหมือนเดิมละค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอปีหน้านะสปริงหน้านะ เดี๋ยวรอสปริงหน้านะมาลุ้นนะว่าเห็ดมันจะเยอะมันจะ ก็ยินดีรับฟัง ข้อติชมเนาะ
ยินดีค่ะติชมมาได้เลย
มีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอได้เลยเนาะเราก็จะ
ค่ะ
มันก็ดีแหละติชมมาเราก็จะได้ปรับปรุงนะคะ
ใช่ เป็นแนวทาง ก็หลังจากนั้นมาก็เก็บเร็วขึ้นไงก็แบบเข้าเจอเห็ดแล้วก็รีบถ่ายเลย <laughs> แต่ก็ยังมีบางคลิปก็จะอยากอวดเห็ดอยู่
เร็ว เร็วก็เร็วเกินนะคะคุณแมว
<laughs>
เร็วก็เร็วเกินค่ะบางทีเก็บไปแล้วเอ้า ตายละลืมถ่ายปก
ต้องมาแคปเอา
แต่แคปมันไม่ค่อยสวยนะพี่ว่า มันไม่เหมือนเราถ่ายจริงๆอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อะไรหลายอย่างเลยนะปีนี้น่ะเพราะว่าเราลุยเก็บเห็ดกันแบบยาวมากช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ตอนนี้มันเห็ดมันก็เริ่มที่จะไม่ค่อยออกแล้วมันอากาศมันเริ่มเย็นเพราะมันเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะเนาะ
น่าจะยังมีอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้มีเวลาไปเก็บ ของหนูน่ะไม่มีเวลาไปเก็บไม่มี
พี่ว่า เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดกุ้งเห็ดไมตะเกะน่าจะยังมีอยู่
เหรอ พี่ไม่ได้ไปเช็คอันนี้น่ะ ที่ไอ้ กอนั่นน่ะไม่ได้ไปเช็คเห็ดไอ้ไมตะเกะ ไม่รู้มันจะขึ้นอีกหรือเปล่า
น่าจะขึ้นอยู่
ที่พี่เก็บวันนั้นน่ะ น่าจะขึ้นอยู่นะถ้ามันขึ้นมันอาจจะขึ้นดอกน้อยๆอ่ะ
มันเย็นอย่างเงี้ยมันขึ้นช้า รีนะ เรียกมาเห็นไหมเห็นข้างหลังไหมรีนะ
เห็นม้าไหม
มอง
นู่นไงม้าจริงอ้าว
หน้าแม่แล้ว รีนะ
เลี้ยงม้าด้วยนะแมว USA เลี้ยงม้าด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสัมภาษณ์ แมว USA เลี้ยงม้าเลี้ยงม้าแข่งนะคะไม่ได้เลี้ยงไว้ธรรมดาเนาะเลี้ยงไว้แข่ง เลี้ยงม้าไว้แข่งด้วย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปต่อที่ป่าเห็ดกันนะ ว่าเดี๋ยวจะไปเช็คดูเห็ดเผื่อจะเจอเนาะ นี่ไงสำเร็จแต่อีกกระสอบหนึ่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ คุณแมวคุณอาจจะได้แบกอีกกระสอบหนึ่งนะนี่ดิฉันต้องโกยกี่ข้อคะเนี่ย
สองข้อเอาไว้ให้แค่สองข้อ
<laughs> อีตอนเทนี่สิ แมว งานนี้น่ะทำได้เบาๆอยู่แล้ว เอามาทางนี้เด็กๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าขึ้นเหยียบ อ๋อก็ให้เขาจิกนี่เลย เอาให้ทั้งลูกเลยนะ มาพ่อมา เอากิน
กระจายหน่อยเหมือนหว่านปุ๋ยอ่ะ หว่านปุ๋ยที่นาน่ะ
อือฮึอือฮึ อ๋อ
มันเปลือง <laughs> มันจะเปลืองเดี๋ยวทำให้ดู
โอเคโอเคโอเค อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว ต้องกระจายหน่อยมันจะเปลือง ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นนี่อย่างนี้เออ
อ๋อ